ครูครอง จันดาวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในครอบครัวชาวนาที่ค่อนข้างมีฐานะ ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร บิดาชื่อนายกี จันดาวงศ์ ต่อมาได้บรรดาศักดิ์เป็นหมื่นศรีภักดี มารดาชื่อแม่เชียงวรรณ ทั้งบิดาและมารดามีเชื้อสายไทญ้อ มีบุตรด้วยกันเก้าคน ครูครองเป็นคนสุดท้อง ในวัยเด็กครูครองนั้นเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดศรีสะเกษใกล้บ้าน จากนั้นได้เรียนโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จนจบชั้นมัธยมจึงไปประกอบอาชีพเป็นครูที่บ้านตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน ต่อมาได้ย้ายมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านบงเหนือ และได้สมรสกับนางสาวมุกดา ลูกสาวกำนันบ้านบงเหนือ แต่ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นจึงได้หย่าขาดกัน ต่อมาได้ย้ายไปเป็นครูอีกหลายโรงเรียน และได้สมรสใหม่กับนางสาวแตงอ่อน แซ่เต็ง ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จนกระทั่งย้ายมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดบ้านทรายมูล ตำบลพันนา ในอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
การต่อสู้ทางการเมือง ดังที่กล่าวไปแล้วว่าครูครอง จันดาวงศ์ เป็นอดีตเสรีไทยสายอีสาน ร่วมกับเตียง ศรีขันธ์ อีกทั้งยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร มีการต่อต้าน คัดค้านระบอบการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมาโดยตลอด เคยถูกจับข้อหาเป็นกบฏแบ่งแยกดินแดนเมื่อปี สองสี่เก้าหนึ่ง และกบฏสันติภาพเมื่อปี สองสี่เก้าห้า ถูกปล่อยตัวออกมาในช่วง พ.ศ. สองห้าศูนย์ศูนย์ ในกรณีนิรโทษกรรมกึ่งพุทธกาล ช่วงที่จอมพลสฤษดิ์ สกิต ธนรัตน์ รัฐประหารโค่นจอมพล ป. พิบูลสงคราม มีการยุบสภา และเปิดให้การเลือกตั้งในปีเดียวกัน ครูครองลงสมัคร ส.ส. ก็ได้เป็น ส.ส. จังหวัดสกลนคร จนกระทั่งจอมพล สฤษดิ์ ธนรัตน์ ก่อการรัฐประหารครั้งที่สองเพื่อยึดอำนาจใน พ.ศ. สองห้าศูนย์หนึ่ง พร้อมกับปกครองในระบอบเผด็จการเต็มรูปแบบ ยกเลิกระบอบรัฐสภาและยุติการเลือกตั้ง จากนั้นก็ กวาดล้างปราบปรามนักหนังสือพิมพ์และนักการเมืองฝ่ายค้านจำนวนมาก ในตอนแรกนั้นครูครองไม่ได้ถูกกวาดล้างในรอบแรก ครูครองจึงต้องออกจาก สส มาประกอบอาชีพเป็นครู ควบคู่กับการทำเกษตรและค้าขายที่สกลนคร รวมถึงยังคงทำงานร่วมกับประชาชนเช่นเดิม โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะจัดตั้งให้ชาวนาชาวไร่รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันและกันเป็นสำคัญ ครูครองได้แนะนำการทำเกษตร โดยให้ชาวบ้านลงแขกเพื่อให้เหลือช่วยเหลือกันในการทำนา พร้อมกันนั้นเขาได้ต่อต้านอำนาจเผด็จการไปด้วย ครูครองและผองเพื่อนมีการจัดตั้งสมาคมลับที่ชื่อสามัคคีธรรม เพื่อทำการต่อต้านอำนาจเผด็จการและอบรมสั่งสอนประชาชนที่ทุกข์ยากให้รู้จักความสำคัญของชนชั้นกรรมาชีพ ครูครองทำการต่อต้านอำนาจเผด็จการจนกระทั่งถูกล้อมจับในวันที่ หก พฤษภาคม พศ สองห้าศูนย์สี่ ท้ายที่สุดก็ถูกคำสั่งประหารชีวิตด้วยมาตรา สิบเจ็ด ของจอมพลสฤษดิ์ โดยไม่มีการไต่สวนพิจารณาแต่อย่างใดครูครองประหารชีวิตพร้อมกับครูทองพัน สุทธิมาศ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีเดียวกัน กล่าวมาอย่างแพร่หลายก่อนที่จะทำการประหารนั้นได้ได้นำตัวครูครองไปพบกับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ขณะที่ถูกจับครูครองให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ถือโกรธตำรวจแต่อย่างใดเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ขอให้ดำเนินคดีไปตามตัวบทกฎหมายก็แล้วกัน ผมไม่รู้สึกหวาดหวั่นเลยเพราะถูกจับเสียจนชินแล้ว หลังจากนั้นครูครองกับเพื่อนที่ถูกจับก็นำส่งเข้าตัวหลักตัวประหาร ก่อนที่จะทำการยิงเป้านั้น เขาได้ฝากวาทะสำคัญอันเลื่องลือไว้ก็คือ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ จบประโยคกระสุนก็รัวใส่ร่างกายของครูครองจนสิ้นชีพ เป็นอันสิ้นสุดบทบาทวีรบุรุษสว่างแดนดินตั้งแต่บัดนั้น